แรกจนถึงวันเนี้ยเขายังให้ปากคำยังไม่เสร็จและตำรวจยังไม่ได้ให้ออกมานะคะ คือหนูมาตอบได้เฉพาะหนูในเหตุการณ์บางช่วงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ให้ได้ลึกมากหรือว่าทั้งหมดพี่ๆต้องรอสัมภาษณ์น้องเขาอีกทีหนึ่ง
ที่เราอยู่อะค่ะ ตอนนั้นมันเป็นอะไรยังไงบ้างช่วยเล่า
อย่างเมื่อคืนนะคะทำไมถึงมีเหตุการณ์มีการนัดมาเพื่อจะมาเคลียร์กันเหรอคะหรือว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อเมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเราไม่ได้นัดรวมตัวนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะพวกหนูที่ที่ที่มาที่ที่โรงแรมอ่ะเนาะคือตำรวจอ่ะให้พวกหนูมาเคลียร์กับผู้ผู้ผู้ก่อเหตุอะค่ะว่าทำไมถึงได้ทะเลาะทำไมถึงได้ได้ได้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะได้ทะเลาะวิวาทกันหรือว่าตะลุม
อืม
โดนโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนเหมือนมีโพสต์ที่พวกเอ่อเขาเรียกอะไรอะคะโพสต์ที่ฟิลิปปินส์เขาลงไปที่เขาลุมลุมทำร้าย อ่า ค่ะที่เขาได้ลุมทำร้ายเขาเป็นโพสต์จากฟิลิปปินส์นะคะ
โพสต์โพสต์โพสต์นั้นอ่ะเป็นโพสต์เป็นโพสต์นั้นเป็นโพสต์จากฟิลิปปินส์ที่ทำร้ายตะลุมบอลวันนั้น และทีเนี้ยอ่าเผอิญว่าเหมือนกระเทยกระเทยทุกคนเขาโพสต์แล้วเห็นคลิปแล้วเขาแชร์กันทีเนี้ยแล้วความอ่ากระเทยไทยเห็นกระเทย
ใช่ค่ะ
ไทยโดนโดนทุบหรือโดนทำร้ายอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็แชร์แชร์แชร์ไปแล้วทีเนี้ย
อืม
พออ่ามามาอ่าสถานการณ์ที่เกิดเหตุการณ์วันนั้น แล้วตกใจเห็นกระเทยตัวแม่แม่มาให้กำลังแล้วมาเยอะมาก
อืม
เขาก็ตามกันมา
ใช่
ซึ่งเมื่อคืนที่มากันเยอะๆเนี่ยหมายความช่วยกันมาให้กำลังใจ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะเขาก็ตามกันมา
แต่ไม่ได้นัดกันมานะคะแบบว่ามาโดยแบบไม่ได้นัดหมายกัน
ใช่ นามาโดยไม่ได้นัดหมายเลย
ไม่เจตนาที่จะมาเอาคืนไหม
อ่าอันนี้หนูก็ไม่ทราบกับเจตนาพวกแม่ๆเขานะคะ
ใช่ไม่ทราบเจตนาพวกเขาเนาะคือพวกหนูพวกหนูมาตั้งมาที่สอนอตั้งแต่สองทุ่มนะคะมาตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตอนเนี้ย คือผู้ผู้คนที่มีเรื่องกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยคือพวกหนูมากันที่โรงพักเนี่ยตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนจนถึงตอนเนี้ยคือทั้งคืนอ่ะพวกหนูไม่รู้ว่าที่นู่นเกิดอะไรขึ้น
ก่อนมาโรงพักเนี่ยเห็นบอกมีไปที่โรงแรมเรามีการนัดไปที่โรงแรม
ใช่ละค่ะแล้วตำรวจคือให้มาเคลียร์ที่นี่
แล้วไปโรงแรมเยอะไหมฮะ
ไม่ค่ะคือพวกหนูเจ็ดแปดคนแล้วทีเนี้ยก็มีพวกพี่ๆเขาก็มาให้กำลังใจกัน
กลุ่มที่มีเรื่องประมาณเจ็ดแปดคนแต่กลุ่มแม่ๆเขาอะเขามาให้กำลังใจเยอะเขาก็เลยอยู่ฝั่งนู้นเยอะแต่พวกที่มีเหตุการณ์เหมือนพวกหนูก็อยู่ฝั่งนี้แค่
ข้างนอก ใช่ ใช่
ประมาณเจ็ดแปดคน
แล้วตำรวจเชิญให้มานี่ก็เลยมาที่นี่ค่ะ
เราเจอกลุ่มฟิลิปปินส์มั้งไง
เอ่อตั้งแต่มาเหรอคะยังไม่เจอค่ะ
เออ เห็นบอกมีมาสอบที่นี่ด้วย
มาค่ะมามาพร้อมกันกับพวกหนูตั้งแต่สองทุ่มสองคนค่ะ
อ่า
แล้วก็ตามมาอีกอีกตอนตีสองหรือตีสาม
ประมาณตีสาม
ตีสามครึ่งอีกสองคน
ที่มาสี่คนเนี่ยเป็นคนที่ก่อเหตุในนั้นเลยไหมนะ
ก่อเหตุสอง
อืมมีค่ะมีค่ะ
สองในสี่คน
คนที่มาคนที่มามีคนที่ก่อเหตุค่ะคนที่เป็นจุดเริ่มต้นเลย
ที่รุมเพื่อนเราอะนะ
ใช่ค่ะ
เขารุมกี่คนวันนั้นอะ
มีประมาณสิบกว่าเกือบ
โอ้นับได้ประมาณสิบกว่าสิบยี่เกือบยี่สิบประมาณสิบแปดสิบเก้า
แล้วเราคนไทยกี่คน
คนไทยหกเจ็ดคนเนาะผู้หญิงสองคน
ประมาณประมาณเจ็ดผู้หญิงสอง
ต้องมาเป็นยี่สิบเลยเหรอ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ก็อยู่โรงแรมนั้นอยู่ไหม
อ่า
เขาออกแล้ว
เขาบอกว่ามันออกไปเมื่อเช้านะคะมาที่นี่ได้สี่คนทางที่ออกทางโรงแรมให้ออกไปตั้งแต่เมื่อเช้า
โรงแรมให้ออก
แต่อยู่ที่นี่อีกสี่คน
ใช่ค่ะ
จะจบยังไงเรื่องนี้
แต่แต่พวกหนูยังไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่
แต่ซึ่งจริงๆอย่างไรครับเพราะว่าเออคือ คือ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 คนที่ที่ทำทำลายร่างกายเอ่อน้องสาวประเภทสองเนี่ยนะฮะมันมีประมาณทั้งหมดสิบกว่าคนแล้วซึ่งตำรวจจับมาได้สี่สี่คนนี่คือสองคนเนี่ยเอ่อทำร้ายและอีกสองคนไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเอ่อที่เนี้ยครับเขาก็เอ่อพี่ที่ที่ที่ Live ผ่านทางโซเชียลนะครับว่าก็ก็บอกมาว่าเอ่อคนที่เหลือฟิลิปปินส์ที่เหลือที่ทำร้ายร่างกายพวกเราเนี่ยครับ เอ่อกำลังขึ้นแท็กซี่ไปที่สุวรรณภูมิและซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงสุวรรณภูมิหรือยัง ก็เลยก็เลย อยากจะแบบฝาก ผู้ใหญ่นะครับว่า ทำไมถึงเขาก่อเหตุในบ้านเราเนาะแต่ทำไมถึงปล่อยให้เขาออกออกออกไปได้ง่ายดายมากเพราะว่า เอ่อคือผมผมถามถามถามเอ่อได้โทรไปถามตมแล้วตมก็บอกว่า เอ่อจะต้องจะต้องให้ทางสนเนี่ยมีมีหมายจับไปไปบล็อกตัวเขาหรือว่าให้ทางสนประสานไปที่ตมที่สุวรรณภูมิซึ่งซึ่งอันเนี้ยครับผมก็ถามทางสนลุมพินีแล้วว่าผมจะมีวิธีไหนได้บ้างหรือคือคือมันต้องเร่งอะครับเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลากับเขาเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเขาออกเลยอย่างเงี้ยมันก็จบเลยมันมันทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะเพราะคนที่กระทำความผิดอยู่ที่นี่จริงๆ
ใช่ สองคน
สองคน
ใช่ครับหายไปอีกสิบกว่าคนแล้วซึ่ง
หายไปอีกสิบกว่า
ซึ่งเอ่อ มันมันมันเป็นอะไรที่ ที่รู้สึกว่าหมดหวังมากๆกับกับเอ่อกฎหมายไทยแล้วก็ ตำรวจพูดเลยนะฮะก็ต้องอาศัยฝากพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ เอ่อกระจายข่าวให้หน่อยเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องของ การทำลายร่างกายแล้วมันหนักมากคือถ้าเกิดว่า หนึ่งหนึ่งอ่ะมันมันเรื่องปกติอยู่แล้วนึกออกไหมฮะแต่นี่คือยี่สิบต่อต่อต่อหกคนอ่ะมันมันเป็นอะไรที่มันมันเกินมาก
แล้วที่นัดมาเคลียร์กันวันนี้ว่าตำรวจนัดมาเคลียร์ทั้งสองฝ่ายมีการก็คุยเจอกันยัง
อย่าง
ยังไม่ได้เจอเลยครับ
ยังไม่ได้เจรจาเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาเขาเขาเอ่อแยกฟิลิปปินส์ไปชั้นสอง
อ่า
แล้วก็คนไทยอยู่อยู่อยู่ข้างหลังชั้นแรก
ตอนนั้นตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่มีการเจรจาคุยกันเลย
ใช่อย่างพวกหนูมาตั้งแต่สองทุ่มอะยังตอนนี้ยังไม่ได้เจอ
ยังครับ ใช่ครับ
ที่ตำรวจบอกให้เจรจาเนี่ยนะ
ผู้
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เจรจาเลย
อย่าง
ใช่ครับ
เราต้องการเจรจาไหมทั้งพวกเราเนี่ย
พวกเราต้องการเจรจาคือต้องการมาเคลียร์ว่าโอเคที่เกิดขึ้นอ่ะพวกเธอทำทำที่ทำกับพวกฉันอ่ะ
ก็อยากให้มันอยากให้มันจบ
อ่า
เพราะอะไรแล้วพวกเธอทำอ่ะ
อ่า ครับ
ทำไปเพื่ออะไรพวกเธอพวกเธอพวกฉันไปทำอะไรพวกเธอเพราะอยู่กันมาพวกพูดตามตรงนะคะหนูทำงานอยู่ที่นั่นอ่ะหนูทำงานอยู่ที่นั่นมาหลายสิบปีนะพี่ไม่เคยมีเหตุการณ์กระเทยฟิลิปปินส์หรือกระเทยประเทศอื่นๆมาลุมตีกระเทยที่ซอยแบบเนี้ยไม่เคยมีนี่คือครั้งแรกนี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นแล้วพวกหนูคิดว่า
เหมือนมันหยามมากเลย
พวกหนูคงคง คงทำดีกับเหมือนเหมือนทำใจดีกับพวกเขาเกินไปหรือเปล่าถึงเขาถึงทำแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันไม่เคยมีมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
แล้วถ้าเกิดจะเลยเจรจากันจริงจะจบได้ไหม
จบได้ค่ะ เพราะพวกหนูมาที่นี่เพื่อมา
จบได้
แต่เขากลัวเห็นพวกเรามาเยอะก็ไม่กล้าเจรจาเราเป็นอย่างนั้นไหม
เจรจา
มันมัน
อันนั้นมันมันก็น่าจะเพราะเขาทำทำไม่ถูกอะพี่
ใช่ครับ คือคือพูดถึงตอนนี้ดีกว่าคือสมมุติว่า เอ่อทางสิบกว่าคนที่เหลือหนีออกไปแล้วอ่ะ ไม่ไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องจะรับผิดชอบในในในสิ่งที่มันที่พวกเราโดนทำนึกออกไหมฮะ
พวกหนูแค่อยากได้คำตอบว่าทำไปทำไมทำเพื่ออะไร คือน้องหนูสองคนในร้านอาหารนะคะ
ใช่
ในคลิปอะน้องหนูสองคนยืนกุมมืออยู่อย่างเงี้ย ยืนกุมมือเฉยๆเลยอะแล้วแล้วให้เขามายืนชี้หน้าด่าชี้หน้า ถ้าจะเอาหน้าชี้ชี้เข้าไปในลูกตาอยู่แล้ว fuck you fuck off อย่างเงี้ยพี่
ชี้หน้ามาเท่าไหร่เปิดชุด
เปิดเออ
โชว์ใส่อย่างเงี้ย
เปิดเปิดชุดใส่เลยว่าเออ
เปิดกระโปรงเลยขึ้น
มึงดูกูซิ
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
แล้วก่อนก่อนหน้านั้นเดินผ่านกันไปกันมาเคยมีปัญหาอะไรกันมาสองฝ่ายเนี่ย
ไม่มีนะคะ ปกติก็มันก็ไม่มีอะไรแบบร้ายแรงขนาดเนี้ย
เขาชอบมาอะไรกับเราไหมมาหาเรื่องเราไหม
คือ พวกหนูไม่ได้ไปเข้าใกล้ไม่ให้ไปเข้าไปวุ่นวายอะไรกับพวกเขาเลย
แต่ว่ามีมีมีคนที่แจ้งมานะครับว่าเหมือนแบบว่าเอ่อสมัยเอ่อ
เพราะ
สเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาฟิลิปปินส์กลุ่มนี้แหละเหมือนบังคับให้เอ่อสาวประเภทสองที่เป็นใบ้กราบเท้า
อืม
ณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเอ๊ะ
อ่าฮะ
เกิดบังคับให้คนไทยหรือของเขา
มัน
คนไทย
คนไทยอ่ะเหมือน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 อ่าเ
คนไทยกราบเท้าฟิลิปปินส์ก็คือกลุ่มนี้แหละฮะ
คนไทยเป็นใบ้
หมือนรุ่นน้องเหมือนรุ่นน้องกระเทยรุ่นน้องอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เดินเข้าไปอย่างเงี้ย
เขาเป็นใบ้ด้วย
พอเดินพอเดินเข้าไปไม่รู้อีโหน่อีเหน่บางทีก็โดนไล่ตะเพิดบ้าง
อืม
อย่าอ่า don't don't come don't stay here walk away
อืม
go away อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาเหมือนตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเขาไปแล้ว
แล้ว แล้วบังคับให้กราบเท้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
น่า
เขาอยู่มานานแล้วเหรอคะ
อยู่มานานพอสมควรค่ะอ่าที่พวกหนูเห็นน่าจะประมาณสามสี่เดือน ประมาณนั้น
เราเห็นเขาทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันค่ะ ถ้าเดินหนูเดินผ่านเดินออกจากบ้านไปทำงานน่ะหนูจะเจอทุกวัน
ตลอดสามสี่เดือนเขามีพฤติกรรมแบบไหนบ้างคะที่เราเคย
ก็เดินผ่านก็จะมีกระทืบเท้าบ้าง เดินผ่านก็จะมีเอ่อยกเท้าใส่บ้าง ตะโกนไล่แบบไม่ได้ไล่เอาตะโกนเหมือนเหมือนล้อเลียนบ้างแบบ ตะโกนตะโกนล้อเลียนอ่ะพี่ ugly bitch อะไรประมาณเนี้ยอืม
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องเลย
ไม่เคยก็คือเขาก็จะกระเทยไทยก็จะเดินหนีไปเฉย
แต่
เรามีข้อมูลไหมครับว่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะรวมตัว
ๆไม่ได้คุยค่ะ ไม่เคยคุย คือพวกเราไม่
เขามีพฤติกรรมแบบนี้เลยเหรอไม่เคยมี
ใช่ ไม่
เรื่องกันมาก่อนหรือมีปัญหาปมปมขัดแย้งกันมาก่อน
ไม่มีค่ะเพราะคือไม่เคย ไม่เคยมามานั่งจับเข่าถ้าถ้านั่งจับเข่าคุยกันจะไม่มีปัญหาแบบนี้แน่นอน คือมันไม่เคยได้คุยกันเลย คือ คือกระเทยไทยเขาไม่ไปยุ่งอยู่แล้วค่ะพี่
อ่าต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่อะอย่างอย่างพวกหนูทำงานมันจะมีพื้นที่ของใครของมันมีร้านของใครของมันอยู่แล้ว ตามที่พวกพี่ไปเห็นเลย ก็จะมีจุดใครจุดมัน จะไม่มีใครไปยุ่งที่ใครหรือว่าไม่มีใครไปไปทำอะไรใครอะไรอย่างเงี้ย คือเดินผ่านกันยิ้มให้กันแค่นั้นจบ นี่คือกระเทยไทย
กลุ่มฟิลิปปินส์ที่คนนี้เขาเข้ามา ประกอบอาชีพหรือเข้ามาเที่ยว
คืออันเนี้ยไม่ไม่ทราบเลยจริงๆคือต้องฝากตมเลยครับว่า
เออ ไม่ทราบค่ะ ใช่
เขาเข้ามายังไงมาถูกวิธีถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าและโรงแรมนั้นให้พักได้ยังไงสมมติถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ทีนี้ก็ต้องก็ต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่างๆนานาว่า คือคุณให้สมมติว่าเขามาเข้าเอ่อเข้าเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดผิดกฎหมายถูกไหมฮะก็ต้องไปถามโรงแรมว่า ให้ที่พักเขาได้ยังไง อย่างเงี้ยคือผมไม่ทราบเลยคือคือก็ก็ก็กำลังกำลังถามกันอยู่ว่าเออเขามาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเขาเข้ามามีมีวีซ่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แอบงงอยู่เหมือนกัน
คือ ถ้าถ้าถ้าถามว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวไหมเขาอาจจะมาในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะแต่เขาเช่าโรงแรมอยู่อันนี้ได้ยินมานะคะจากจาก reception เมื่อคืนที่พวกหนูไปเคลียร์เนาะเขาอยู่กันเป็นรายเดือนนะคะพี่เขาไม่ได้อยู่กันเป็นรายวันเหมือนนักท่องเที่ยวปกติอย่างเช่นเราไปเที่ยวต่างประเทศเรา book โรงแรมเป็นรายวันถูกไหมคะแต่เขามาที่นี่เขาใช้สิทธิ book ราย book เป็นรายเดือนคือเขาอยู่ที่นี่เป็นรายเดือนก็แสดงว่าเขามาท่องเที่ยวที่นี้แทบจะทุกที่ของประเทศไทยแล้วพี่อาจจะถามต้องลองถามเขาดูว่าเขาไปที่ไหนของประเทศไทยบ้างถ้าเขาอยู่นานขนาดนี้
ตำรวจท้องที่ไปตรวจสอบบ้างไหม
อ่า กลุ่มนี้หมายถึงกลุ่มฟิลิปปินส์เหรอคะ
กลุ่มฟิลิปปินส์
หนูว่าตำรวจน่าจะเขาก็น่าจะลงตรวจปกติพี่ครับกระเทยฟิลิปปินส์กับกระเทยไทยมันไม่ได้ดูแตกต่างกันมากเนาะแต่หนูก็ไม่ทราบว่าตำรวจทำงาน กันแบบไหนเนาะเขาอาจจะ เห็นเป็นนักท่องเที่ยวเลยเลยไม่ได้ไม่ได้มีมีเอ่อ เขา
Take action อะไร
take action อะไร
ครับ
อ่าแล้วพอมันไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรตำรวจเขาถ้ามันไม่มีเรื่องก็ตำรวจเขาก็คง
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งถูกไหมคะ ก็ตามภาษาอ่าการทำงานของของของพื้นที่นั้นๆเนาะนั้นๆเนาะ หนูว่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้อืม
เราเคยเห็นเขาแอบไปรับแขกหรือแอบแบบเรียกลูกค้าอะไรอย่างนี้มันมันเราเราเคย
พี่คะถ้าพี่ถามอ่าในคลิปจะมีอ่าพี่นักข่าวไปทักสัมภาษณ์แท็กซี่ถูกไหมคะอ่าพี่แท็กซี่พูดว่าอ่า อ่าถ้าผู้ชายถามพี่แท็กซี่ว่าอ่านี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่าแท็กซี่ตอบเขาว่าเขาเป็นผู้ชายพวกเขาเหล่านี้ก็จะไป
ลุมด่าแท็กซี่
ลุมด่าแท็กซี่ว่าทำไมต้องบอกว่าฉันเป็นผู้ชายพี่คิดว่าเขาทำอะไรอ่ะ
อืม
แต่เหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราสงสัย ว่าทำอะไร ว่าประกอบอาชีพแอบแอบแอบลักลอบ
หนูว่าทุกคนทุกคนก็น่าจะคิดได้อ่ะหนู
ทุกคนรู้
ทุกคนรู้แหละว่าว่าว่าเขาเขาทำอะไรเนาะแต่เราก็จะไปฟันธงไม่ได้ว่าเขาทำอะไรถูกไหมเพราะเรา
ใช่ครับ
จากแสดงว่าจากพฤติการที่ไปเช่าโรงแรมหนึ่งเดือนแบบเนี้ยค่ะ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าน่าจะแอบลักลอบทำอาชีพ
ถูกต้องครับใช่ไม่ไม่ได้ท่องเที่ยวอยู่แล้ว
น่าจะ ไม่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 รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ก็ก็ต้อง ไปถามที่โรงแรมอะเนาะว่าเขาทำอะไรพี่ต้องไปถามที่โรงแรมว่าหรือหรือถ้ามีพี่พวกพี่ๆคนไหนมีความสามารถไปขอกล้องได้พี่ไปขอกล้องสักสองวันย้อนหลังจากเนี้ยพี่ก็จะรู้ว่าพวกเขาทำอะไร
ใช่ครับ ใช่
เพราะเขาอยู่โรงแรมนั้นน่ะพี่เขายืนอยู่ข้างหน้าโรงแรมอ่ะตรงที่เขาลุมตีน้องหนูอ่ะลงตรงที่เขาลุมตีน้องหนูเพื่อนหนูพี่หนูเนี้ย
ตรง
ก็หน้าโรงแรมเขาตรงที่พวกเขายืนอ่ะ
ตรงที่ก่อเหตุเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
ตรงที่พวกเขายืนแล้วเวลากระเทยไทยเดินผ่านเวลากระเทยไทยเดินผ่านเขาก็กระทืบเท้าใส่อ่าตะโกนไล่บ้างอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเขายืนตรงนั้นทำอะไรอ่ะทำไมเขาต้องออกมายืนตรงนั้นสามสี่ชั่วโมงพี่ว่าเขาออกมายืนทำอะไร
ซึ่งสามสี่เดือนเขายืนตรงนั้นตลอด
ใช่ อ่ะเดือนเดือนเดือนนี้เดือนเต็มหนูอยู่ประเทศไทยหนูเห็นเต็มเต็มว่าเขาอยู่นี่ทั้งเดือน เซตนี้เลยเซตเลกกิ้งขาวหนูเรียกเขาว่าเซตเลกกิ้งขาวเพราะตัวสูงขายาวใส่เลกกิ้งสีขาวเหมือนนกกระยางอะไรเงี้ยแต่หน้าเหมือนหมา
มีกลุ่มอื่นอีกไหมครับ นอกจากกลุ่มนี้ที่อยู่แถวนั้นนะครับ
อ่าหมายถึงหมายถึงกระเทยกลุ่มมีกลุ่มเดียวค่ะใช่
ใช่ใช่
กลุ่มที่มีปัญหาฟิลิปปินส์มีกลุ่มเดียวเลย
ใช่
เขาตั้งตนเป็นพวกแบบมีอิทธิพลในซอยไหม
ก็น่าจะใช่ไหมคะเพราะเขา
วางตัวเป็น
มาลุมขนาดเนี้ยหนูก็ว่าน่าจะใช่แล้วแหละ
คนไทยอยู่หนุนหลังไหม
อะไรนะคะ
คนไทยอยู่หนุนหลังไหม
อันนี้หนูไม่ทราบ อืมพี่ต้องไป
ใน ในในพื้นที่นี่มีฟิลิปปินส์มาทำงานนอกจากกลุ่มนี้มีกลุ่มอื่นอีกมากขนาดไหน
ทำงานหนูไม่ทราบค่ะพี่แต่ถ้ามาอยู่แถวนั้นอ่ะมีมีมาบ่อย
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมันก็มันก็จะ
ๆนะคะมันจะเป็นมาบ่อยๆต้องหาอันนี้อันนี้ถามน้องดาวได้น้องดำอยู่น้องดาวอยู่ที่นั่นตลอดเนาะ
หลากหลายชาติเชื้อชาติก็จะเยอะ
ก็หนูก็ ไปไปเที่ยวหนูก็ส่วนมากหนูอ่ะหนูก็ทำอ่ะ TikToker ด้วยเนาะแล้วหนูก็แบบส่วนมากไปเที่ยวตามร้านอ่าร้านเหล้าหรือร้านอะไรแบบตามตามคลับอะไรอย่างนี้เนาะแล้วทีเนี้ยบางทีก็เดินไปเดินมาหนูก็อ่าสไตล์เราแต่งตัวสวยอย่างเงี้ยเราก็จะเดินถ่ายคอนเทนต์อะไรบางทีก็เขาก็มองอะไรเราแต่เราก็เห็นเราก็ไม่สนใจเราก็เชิดใส่เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครเราเราแต่งตัวสวยเพราะเราไปโชว์ความสวยเราถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างนี้เนาะแต่บางทีเขาก็มองเราแต่เราก็เราไม่อยากมีเรื่องความหมายกระเทยไทยไม่ไม่ชอบมีเรื่องอยู่แล้วถ้าเป็นกระเทยไทยจะไม่มีเรื่องกันเองก็ส่วนมากจะมีเรื่องกับ กระเทยประเทศอื่น
พอภาพลักษณ์มันออกไปแบบเนี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะ
พี่มันช็อตมานานมากเลยผมเรียกพี่ไม่ช็อตปิดไมค์
ทำไมนะ อ้าว พี่ไม่พี่จะไม่ได้ดู
ปิดยัง
มันช็อตนานแล้วเหรอ
เออ
อ้าว
ผมเรียกพี่พี่ไม่เห็นผมเลยอะ
อ่าเราจะ
เริ่มก่อนเนาะถ้าเราเริ่มก่อน
เออถ้าถ้าเราเป็นคนเริ่มก่อนถ้าเราเป็นคนไปหาเรื่องเขาอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนูว่าพวกพี่พวกพี่พวกพี่คงจะพูดไปทางไหนดีอ่ะ คือพวกหนูไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องอ่ะพี่พวกหนูโดนกระทำพวกหนูโดนกระทำคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนคือมันเป็นเหมือน พี่พี่ แอล จี บี ที คิว เนาะทั้งประเทศอ่ะพี่เขาเห็นกระเทยไทยด้วยกันโดนทำ
นานจะเป็นสิบนาทีเลย
เสียงมันแบบซิ่งซิ่ง
ใช่แต่
ต้องไม่ผีต้องอาจจะต้องแบบ
พี่ก็ตีพี่เปิดอ่ะ
เขาเห็นกระเทย
พี่ต้องปิดก่อน
แม้ว่ากลุ่ม แอล จี บี ที ประเทศอื่นจะมองว่าแบบเอ้ย แอล จี บี ที ประเทศไทยมันแบบโหดร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะหนูคิดว่า แอล จี บี ที คิว ทุกประเทศคงเข้าใจพวกหนูแน่คงเข้าใจพวกหนูแน่เพราะว่าถ้าพวกเขาโดนกระทำเหมือนพวกหนูเหมือนกันอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่าเขาก็จะกระทำเหมือนพวกหนูเหมือนกัน
ฉลาด
หนูคงหนูคงคิดว่าเขาคงรู้ว่ากระเทยไทยรักกันค่ะเพราะกระเทยตายกระเทยเผาค่ะ
ใช่ ค่ะ
อืม
ใช่ เพราะเพราะที่ออกมากันก็พวกเรามาแสดงความรักต่อกันเนาะเราไม่ได้มาเรียกว่าอะไรมาแก้แค้นหรือมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแค่อยากให้มันจบให้มันจบไปแบบคือจะได้ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ไม่ต้องเห็นกันอย่างเงี้ย
อืม ถ้า พี่คะ เอ่อถ้าพวกเขาไม่ไม่ไม่มาทำกิริยาหรือทำ ทำอะไรแบบนี้กับพวกพวกคนไทยหรือกระเทยไทยด้วย ด้วยกันน่ะมันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เลย เชื่อหนูเถอะเพราะพวกหนูอยู่มาพวกเขาก็อยู่มากันได้ตั้งหลายเดือนแล้วถ้ามันมีมันมีตั้งแต่สองสามวันแรกแล้วค่ะที่พวกเขามาถ้าพวกหนูอยู่กับพวกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าพวกหนูอยู่กับเขาพวกเขาไม่ได้นะ วันที่เขามาวันแรกสองวันแรกแล้วพวกหนูเห็นน่ะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้จนถึงสองสามเดือนจนมีอิทธิพลจนมีแรงมาสู้กระเทยไทยขนาดนี้ค่ะ ค่ะ
ดีครับ
โอเค
อะค่ะหนูหนูอ่า หนูขออ่าเปลี่ยนตัวแทนอ่าแม่แม่ทุกคนนะคะ
น้องดาว โอเคอุ้ยน้องดาวลูก
อ่าโทษนะคะหนูขออ่าขอบคุณแม่แม่อ่า แอล จี บี ที คิว ทุกคนแล้วก็ทุกแม่ด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจดาวเมื่อคืนนี้แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกสื่อมวลชนที่อ่ามาถ่ายทอดอ่าสดให้ทุกคนได้เห็นนะคะดาวขอขอบคุณมากที่เป็นห่วงดาวนะคะ อ่า การดาวสุขุมวิทขอขอบคุณค่ะ
เลิศ
ขอบคุณค่ะ
เรา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อยู่กับวายเราอยู่กับวาย
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แต่หนูมาช่วงหลังๆเขาตีช่วงชุลมุนกันเลย
ตัวนั้นวายอยู่กับใคร
มาอยู่กับที่เขาไปสอบสวนสวนสอบสวนกันใช่แต่หนูมาช่วงเขาชุลมุนแล้วหนูก็มาแยก
อ๋อสอบปากคำ ก็มาวันที่สิบเหมือนกัน
ใช่ใช่
ไม่ที่ที่ไปสุวรรณภูมิอ่ะเห็นว่าไปไปนานหรือยัง
อ๋อใช่ครับประมาณ สิบกว่าคนมันมันมีมันมี
วันที่ตอนนี้ปิ่นเขาเริ่มเออไทยของเราอ่ะได้ไปรวมตัวกันตรงนู้นไหมหรือว่า
ไปไม่ทันเพราะว่าเหมือนพอทางนู้นเขา
แรกเลยตั้งแต่แรกเลยหนู หนูไม่ได้อยู่แต่หนูมาอยู่ช่วงอ่ะ
แยกย้ายกันใช่ไหมพอหน้าโรงแรมแยกย้ายปุ๊บแท็กซี่ก็มารับเลยแล้วก็เขาก็รีบไป
อ่าเขา ชุลมุนกันแล้วแล้วหนูก็มา แยกอะไร
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ตั้งตั้งแต่บ่าย
เขามีสิทธิ์ออกอยู่แล้วเพราะหมายจับยังไม่ออกไงเขาออกได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ตั้งแต่บ่ายโมง
มันทำอะไรเขาไม่ได้
งั้นแสดงว่าตอนนี้เขาก็อยู่ประเทศเขาเป็นที่เรียบร้อย
น่าจะยังเพราะว่าเอ่อไฟไฟไฟที่เขาจะบิจะบินเนี่ยคือเจ็ดโมง
อันนี้อ่าหนูอยู่ หนูอยู่แต่อ่าเรื่องที่ชุลมุนกันหนูหนู
ซึ่ง
อ่าเห็น
ไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่า
เหมือนว่า
หรืออาจจะบินไปที่อื่นก่อนไหม
ก็มาแยกกัน
ไม่แน่
เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่มีหมายจับออกได้อยู่ตลอดเวลา
ใช่หนูก็โดน
นั่นคือ
แป๊บนึง
อะไรคุณ
นาย เอาไม้ลงหน่อยไม้ลง
หรือยังแต่ว่า
ข้อมูลโรงแรมให้มันชัดเจน
ถูกต้องเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากพูดอ่ะ
แค่นั้นเอง โรงแรมก็ติดบังข้อมูลอยู่บางอย่างใช่ไหม
ขอชื่อทั้งสามคนหน่อยได้ไหมคะเมื่อกี้
ได้ครับ
เอาชื่อของคุณนี้ก่อนก็ได้
เราเรื่องมันด้าน
อ่า
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
แต่ไม่รู้ว่ากระเทย
ก็ได้
แต่ว่าหนูแต่งตัวออกมา เหมือนว่าจะมาหาเรื่องเพราะว่าใส่
หรอ
ใช่หนูว่าน่าคุ้นๆพี่
<laughs> ที่จัดเรื่องไมโครโฟนม้วนผลรัฐ
อ๋อเหรอ
ขอขอขอคุยหน่อยเรื่องนิดนึงได้ไหม วันนั้นนะคือพี่อยู่ตรงตรงหมายถึงว่าตรงจุดเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
พี่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไง
มันก็แบบเหมือนว่าไปเคลียร์กันแล้วแล้วเหมือนว่าคุยกันแล้วว่าเหมือนเขาก็เหมือนเขาก็คงจะไม่ยอมด้วยหรือเปล่าแล้วก็เขาก็ตะลุมบอนแล้วหนูก็มาพอดีแล้วหนูก็ เหมือนเขาไปช่วยแล้วก็โดนเหวี่ยงด้วยอะไรประมาณนี้
ตอนนั้นมีมี ขอโทษนะที่ต้องใช้คำนี้กระเทยคนไทย
กระเทยไทยเรามีประมาณหกเจ็ดคนแล้วฟิลิปปินส์มีเป็นสิบกว่าแล้วยังไงเราก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ซึ่งปกติแล้วเราเดินเราเดินเนี่ยเราใช้เส้นทางนั้นบ่อย
หนูที่หนูเดินไปเที่ยวอะปกติหนูก็ไปเที่ยวอ่ะหนูก็ทำอ่า TikTok ถ่าย แต่ก็ ก็ต่างคนต่างอยู่ว่าว่าเราก็ไม่ชอบมีเรื่องเนาะ
ตอนที่เขาหมายถึงว่า